หนึ่งในโครงการพระราชดำริที่เกิดขึ้นจากพระราชดำริส่วนพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนอกจากการทำฝนเทียมแล้วการยับยั้งลูกเห็บก็เป็นภารกิจหนึ่งที่จำเป็นเพื่อป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นแก่ชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนนะครับปกติเนี่ยนักบินจะพยายามหลีกเลี่ยงไม่บินเข้าไปในเมฆฝนเพราะมีความเสี่ยงที่จะเกิดการหลงสภาพการบินรวมทั้งอาจเกิดความเสียหายกับเครื่องบินได้แต่การยับยั้งลูกเห็บนั้นนักบินจำเป็นต้องนำเครื่องบินบินเข้าไปในเมฆที่กำลังก่อตัวเป็นพายุร้ายเพื่อยิงพลุซิลเวอร์ไอโอไดด์เข้าสลายหยดน้ำที่กำลังจับตัวเป็นลูกเห็บให้ตกลงมาเป็นฝนแทนนะครับอย่างเมื่อวันที่ 18 มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยกองทัพอากาศก็ใช้เครื่องบินอัลฟาเจ็ตจากฝูงบิน 231 ขึ้นปฏิบัติการสลายลูกเห็บเหนือพื้นที่อำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่นะครับเพื่อป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นแก่พี่น้องประชาชนนะครับคือทำให้ เมฆที่มันกำลังจะก่อตัวเนี่ยนะครับสลายมาเป็นหยดน้ำเป็นฝนแทนลูกเห็บ
อืม
อันนี้เป็นการผ่อนหนักให้เป็นเบานะครับตอนนี้ก็เป็นอีกข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ